กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกท่าน ดิฉันเจี๊ยบพันทิพย์ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่อ้อทิพรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกท่านอื่นๆก่อนนะคะ กราบนมัสการค่ะท่านสมคิด
พรอาจารย์แล้วก็เจริญพรทุกท่านครับ
ก็เชิญพบกับสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะน้องกุ้ง
ค่ะ สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านค่ะ
ทางกลุ่มเราได้รับมอบหมายให้มานำเสนอนะคะ ในเรื่องพุทธจิตวิทยากับการพัฒนาเชาวน์ปัญญาค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่อ้อ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูหัวข้อที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือความหมายของเชาวน์ปัญญา แล้วก็ทฤษฎีว่าด้วยเชาวน์ปัญญาทั้งทางตะวันตกแล้วก็ตะวันออก การว่าความสามารถทางปัญญาทางเชาวน์ปัญญา พุทธจิตวิทยาว่าด้วยการพัฒนาเชาวน์ปัญญา แล้วก็กระบวนการพัฒนาปัญญา เอ่อทั้งทางตะวันตกแล้วก็ตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเชาวน์ปัญญาปัจจัยเกื้อหนุนให้เกิดปัญญาในทางพุทธศาสนา แล้วก็การประยุกต์ เชาวน์ปัญญาตามแนวพุทธจิตวิทยา ในตอนท้ายเราจะมี คิว แอนด์ เอ Session ให้เพื่อนๆได้สามารถสอบถามคำถามเพิ่มเติมได้นะคะ เอ่อ พี่อ้อคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันด้วยความหมายของเชาวน์ปัญญาแล้วกันเนาะ พี่อ้อ เชาวน์ปัญญาคืออะไรอะคะพี่อ้อ
ได้ค่ะ สติปัญญาหรือเชาวน์ปัญญาเนี่ยคืออันเดียวกัน แล้วก็อันเนี้ยในทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนำมาใช้โดยชิเชโรนะคะ แล้วก็กริมฟอร์ด แต่มันจะไปเจอในพจนานุกรมฉบับเว็บสเตอร์นะคะ ได้ให้ความหมายว่าสติปัญญาหรือเชาวน์ปัญญาเนี่ยคือความสามารถในการเรียนรู้หรือเข้าใจโดยผ่านประสบการณ์ทางการเรียน ซึ่งบุคคลสามารถรับและรักษาความรู้ที่เรียนไว้ได้ค่ะ
นักวิชาการอีกหลายๆอาชีพเลยนะคะ ได้ให้ความหมายของเชาวน์ปัญญาเอาไว้ ฟังจากในคลิปกันนะคะ
ความสามารถในการปรับตัว
ความสามารถในการประมวลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ
ความสามารถในการเรียนรู้
ความสามารถในการอนุมานความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ รวมถึงความสามารถในสามด้าน คือ หนึ่ง ความสามารถในการเรียนรู้ สอง ความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล สามารถคิดสิ่งที่ยุ่งยากซับซ้อน และที่เป็นนามธรรม สาม ความสามารถในการปรับตัวต่อสิ่งแวดล้อม ศักยภาพของบุคคลที่จะกระทำสิ่งต่างๆ อย่างมีจุดมุ่งหมายคิดอย่างมีเหตุผล และปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ความสามารถเพื่อให้เข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามลักษณะเฉพาะของสิ่งนั้นๆแล้ว นำความรู้ความเข้าใจที่ได้รับไปดัดแปลงปรับปรุง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ในโอกาสต่อไป
เอ่อท่านสมคิดคะ แล้วทางพุทธพุทธศาสนาเนี่ยพอจะมีการให้ความหมายของ ปัญญาไว้บ้างไหมคะ
ในทางตะวันตกนี่ใช้คำว่าเชาวน์ปัญญา แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยจะ แยกคำว่าเชาวน์ปัญญาเป็นสองคำคือชวนะ กับคำว่าปัญญา ซึ่งชาวนะปัญญาเนี่ยมันแปลความว่าเป็นปัญญาเป็นไหวพริบเป็นความฉับไว ในด้านของ ความคิดในด้านของปัญญาที่แล่นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปัญญาความรู้ในทางพุทธศาสนาแปลอีกอย่างนึงคือปรีชาอย่างรู้ ปรีชาอย่างรู้ในเหตุในผลมีความ เข้าใจชัดเจนรู้ดีรู้ชั่วรู้อะไรเป็นประโยชน์รู้อะไรไม่เป็นประโยชน์ ปัญญาทางพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งก็คือความรอบรู้ ความลึกซึ้ง ลึกซึ้งในเหตุในผล ในความเป็นจริง ปัญญานี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็จากการสดับเล่าเรียนเกิดจากการไตร่ตรองพินิจพิจารณา แล้วก็เกิดจากการฝึกฝนอบรม แก่นแท้ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยการศึกษาปัญญาเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้องตามหลักของปฏิจจสมุปบาทก็คือ เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ทีนี้ในด้านทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องกับเชาวน์ปัญญาเนี่ยก็ได้มีนักจิตวิทยาได้นำเสนอไว้เนี่ยหลายทฤษฎีมากเลย แต่ด้วยเวลาที่เรามีจำกัดนะคะ เราก็จะเลือกมาบางทฤษฎีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
ทฤษฎีองค์ประกอบ สอง ตัวของสเปียร์แมน องค์ประกอบทั่วไป General Factor หรือ G เป็นความสามารถพื้นฐานทั่วไปในการทำงาน หรือเป็นองค์ประกอบร่วมที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมทุกประเภทให้มีประสิทธิภาพ เช่น ปฏิภาณ ไหวพริบ การสังเกต เป็นต้น องค์ประกอบเฉพาะอย่าง เป็นความสามารถเฉพาะอย่างของแต่ละบุคคล ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังเป็นผลจากการเรียนรู้ หรือประสบการณ์เป็นองค์ประกอบที่ใช้เฉพาะในกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ความสามารถทางด้านกีฬา ดนตรีศิลปะ เป็นต้น
ทฤษฎีองค์ประกอบหลายมิติของเธอร์สโตน หรือ Primary Mental Abilities เจ็ด ประการดังนี้ ความสามารถทางตัวเลข ความเข้าใจภาษา การมองมิติภาพ ความจำความคล่องแคล่วในการใช้คำ การคิดหาเหตุผล ความรวดเร็วในการรับรู้
ดอกเตอร์ Howard Gardner นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้นำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้พหุปัญญา บนแนวคิดที่ว่า ปัญญาของคนเราไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะความสามารถทางคณิตศาสตร์และภาษาเท่านั้น เด็กทุกคนล้วนมีปัญญาที่หลากหลาย แบ่งออกได้ แปด ด้าน ในสัดส่วนมากน้อยแตกต่างกัน ปัญญาทั้ง แปด ด้านประกอบด้วย หนึ่ง ปัญญาด้านภาษา จะแสดงออกถึงทักษะการอ่าน เขียน และใช้คำ สอง ปัญญาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ มักคิดเป็นระบบ เก่งที่จะเชื่อมโยงชิ้นส่วนต่างๆ เข้าเป็นภาพใหญ่ สาม ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ มีทักษะที่จะเก็บข้อมูลจากการเห็น และแปลเป็นภาพเชิงมิติในความคิด มักชื่นชอบงานศิลปะ สี่ ปัญญาด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว มีทักษะควบคุมสมดุลของร่างกายและเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่ว ห้า ปัญญาด้านดนตรีจะไวต่อเสียงที่อยู่รอบตัว หก ปัญญาด้านสังคมและปฏิสัมพันธ์ เด็กจะมีทักษะการฟังและเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น เจ็ด ปัญญาด้านการรับรู้และเข้าใจตนเอง จะเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตน แปด ปัญญาด้านธรรมชาติวิทยา จะสนใจและเข้าใจเรื่องของต้นไม้ สัตว์ต่างๆ และธรรมชาติรอบตัว
ได้ชมคลิปทฤษฎีของนักจิตวิทยาแล้วนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอในเรื่องของการวัดเชาวน์ปัญญานะคะ เรียนเชิญคุณกุ้งค่ะ
การวัดเชาวน์ปัญญาเนี่ยนะคะ ก็เขาจะมีเป็นแบบทดสอบรายบุคคล สามารถที่จะทดสอบ ไอ คิว อะค่ะ มาจากนักจิตวิทยานะคะ ที่ชื่อว่าเวกเลอร์ค่ะ เป็นคนคิดค้นแบบทดสอบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยพอวัดวัด ไอ คิว เนี่ยจะบอกระดับความสามารถหรือความแตกต่างของ ไอ คิว ของแต่ละคนและ ไอ คิว อ่ะมีค่าเอ่อเป็นตัวเลขอะค่ะ ตามตารางที่ได้โชว์เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่า ไอ คิว ตัวเองเท่าไหร่นะคะ สามารถไปทำแบบทดสอบที่หน้าเว็บไซต์ได้นะคะ
ทีนี้เราเราพูดถึงเรื่องการพัฒนาเชาวน์ปัญญาแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่มันมีอิทธิพลต่อเชาวน์ปัญญาบ้างคะกุ้ง
ค่ะ ปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลเนาะต่อชาวชาวปัญญาเนี่ยนะคะ ก็จะมีสองปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมอะค่ะ ก็คือบุคคลในครอบครัวที่มีความเกี่ยวข้องกันทางพันธุกรรมนะคะ เช่นถ้าคนในครอบครัวมีเชาวน์ปัญญาสูง โอกาสที่ลูกหลานเนี่ยหรือคนในครอบครัวจะมีเชาวน์ปัญญาสูงได้เหมือนกัน ปัจจัยที่สองนะคะ คือปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งคือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมขณะที่ทารกอยู่ในครรภ์มารดา ขณะคลอด หรือขณะหลังคลอดนะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ ก็คือสภาพของสังคมนะคะ ความสัมพันธ์ของบุคคลรอบข้าง การเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ก็มีส่วนในเรื่องของการพัฒนาระดับเชาวน์ปัญญา หรือปิดกั้นการพัฒนาระดับเชาวน์ปัญญาได้เช่นกันนะคะ
เออแล้วทีนี้ในทางพุทธของเราล่ะคะท่านสมคิดมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดปัญญาไหมคะ
มีหัวข้อธรรมะที่น่าสนใจอยู่สองหัวข้อ ก็คือปรโตโฆสะและก็โยนิโสมนสิการ ถ้าจะให้มองเห็น กันแบบเข้าใจง่ายก็คือปรโตโฆสะก็เปรียบเสมือน สิ่งแวดล้อมทางสังคมนะก็คือเสียงจากผู้อื่น การได้เห็นการได้เรียนรู้การได้รับฟังหรือว่าการเล่าเรียนการบอกเล่าหรือว่าการสอน จากผู้อื่นอีกหนึ่งก็คือโยนิโสมนสิการก็คือโยนิโสมนสิการเนี่ยจะเกิดขึ้นจากการ คิด พินิจพิจารณาการไตร่ตรองการกระทำไว้ในใจมองสิ่งทั้งหลาย จากที่ได้เรียนรู้จากเอามาขบคิดพิจารณาไตร่ตรองปัญหานั้นๆเนี่ยตามเหตุ ตามปัจจัยนะส่วนโยนิโสมนสิการเนี่ยเราท่านทั้งหลายได้ศึกษามาเนาะก็อาจจะมีหลายข้อนะ หลายข้อก็อาจจะไม่นำมากล่าวทั้งหมดนะให้พวกท่านได้เข้าใจง่ายๆก็คือโยนิโสมนสิการเนี่ย ก็ เป็นองค์ประกอบก็เหมือนกับเป็นสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพที่โยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นขั้นหรือว่าเป็นกระบวนการให้เกิดเชาวปัญญาในทางพระพุทธศาสนาได้มากที่สุด จนกระทั่งให้เกิดปัญญาหรือว่า เกิดพุทธจิตวิทยาในทางพระพุทธศาสนาสามารถทำให้จิตใจผู้นั้นเนี่ย สะอาดบริสุทธิ์ หมดจด ผ่องใสมีความเป็นอิสระ มี จิตใจที่สดชื่นปราศจากความทุกข์นะหรือว่าอีกอย่างคือไร้ทุกข์นะ โยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาให้มีความเห็นชอบ ตามหลักของ สัมมาทิฏฐินะก็คือมีความเห็นถูกต้องตามหลักของอิทัปปัจจยตา
ท่านสมคิดคะอยากจะเรียนถามในเรื่องของในด้านทางพุทธจิตวิทยานะคะว่ามีหลักธรรมอะไรไหมคะที่จะมาพัฒนาเชาวน์ปัญญานะคะ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะมีหัวข้อที่น่าสนใจ ที่สามารถนำมาพัฒนาเชาวน์ปัญญาจะมีธรรมะสี่หัวข้อก็คือภาวนาสี่นะหนึ่ง กายภาวนา สองศีลภาวนา สามจิตตภาวนาและสี่ ปัญญาภาวนา พัฒนากายปัญญาอย่างไรก็คือ กายภาวนาในพระพุทธศาสนานี่จะเป็นการฝึกอินทรีย์ทั้งห้าคือฝึก ตาหูจมูกลิ้น กายใจ ก็เรียกว่าอินทรีย์ทั้งห้าเนาะโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยเวลาใช้ชีวิตประจำวันอินทรีย์ทั้งห้า จะรับสิ่งที่มากระทบนะได้ เห็นรูปได้ยินเสียงจมูกลิ้มรส จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายใจรับสิ่งที่เข้ามาทั้งสี่นะ ธรรมชาติของคนเราเมื่อได้สิ่งที่เข้ามากระทบไม่ชอบใจ ก็จะแสดงอาการไม่ชอบใจตอบกลับไปนะแต่ว่า ในทางด้านพุทธจิตวิทยาเนี่ยผู้ได้ฝึกเชาวน์ปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย จะตอบโต้สิ่งที่มากระทบเนี่ยให้เป็นกุศล นะ ให้เป็นสิ่งที่ดีงามต่อไปคือศีลภาวนา ศีลภาวนาเนี่ยผู้ได้ฝึกศีลภาวนาในด้านของพุทธจิตวิทยาเชาวน์ปัญญาทางพุทธศาสนาเนี่ย จะตั้งอยู่ในระเบียบวินัย นะกฎหมายระเบียบวินัยและก็เกื้อกูลกับผู้อื่นนะ โดยที่จะไม่ฝืนนะ ผู้ที่เข้าใจในการ ฝึกศีลภาวนาในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่ฝืนหรือว่าจะไม่ตอบโต้นะ จะทำตน ให้จิตเป็นกุศลเพื่อที่จะอยู่ใน ระเบียบวินัยของสถานที่หรือว่าถิ่นนั้นๆนะแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้อื่นให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอันนี้คือศีลภาวนานะส่วนจิตภาวนานะผู้ที่ฝึกจิตให้เกิด พุทธจิตวิทยาเชาวน์ปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะฝึกจิตให้ มั่นคง ดีงาม มีสมรรถภาพทางจิตใช้คำว่าสมรรถภาพทางจิต ให้พร้อมที่จะใช้งานให้เป็นประโยชน์สดชื่นแจ่มใสปราศจากความ ขุ่นมัวและมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นเนี่ย จิตเนี่ยจะสามารถนำมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้นะจนกระทั่งให้จิตเนี่ย เกิดคุณธรรมขึ้นอย่างเช่นนะ เกิดเมตตาเกิดกรุณานะเกิดเป็นพรหมวิหารสี่อันนี้คือจิตตภาวนานะ ต่อไปปัญญาภาวนานะ ผู้ที่ ฝึก ธรรมะในด้านของปัญญาทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะสามารถให้เกิด เชาวน์ปัญญาในด้านพุทธจิตวิทยาได้เหมือนกันนะ ปัญญาภาวนาเนี่ยเมื่อฝึกแล้วเนี่ยจะทำให้จิตใจ เข้าใจสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงนะจิตใจของผู้นี้เนี่ยจะผ่องใส เห็นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น จะเข้าใจสิ่งนั้นตามความเป็นจริงนะขึ้น เมื่อ รู้สึกว่าไม่ชอบใจหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะ เชาวน์ปัญญาหรือว่าชาวนาปัญญาในทางพุทธศาสนานี้ก็จะ กระโดดมาทำหน้าที่ได้ทันทีโดยที่จะไม่ให้ พฤติกรรมที่แสดงออกเป็นปัญหาเพิ่มนะแต่ว่าจะพิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็สามารถ แก้ไขปัญหาสิ่งนั้น ที่เกิดขึ้น ด้วยปัญญาเหมาะสมตามหลัก ของสัมมาทิฏฐิและอิทัปปัจจยตา
มันจะมีทัศนะในการแบ่งการพัฒนา ปัญญาตามช่วงอายุนะคะ โดยนักจิตวิทยาตะวันตกเนี่ยก็คือ ชองเพียเจ ส่วนในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแบ่งอายุของคนเราออกเป็นสิบช่วง ทีนี้เราลองไปดูคลิปกันค่ะว่าจะกล่าวว่าอย่างไร
ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของชองเพียเจ เพียเจกล่าวว่าเด็กจะสร้างความรู้หรือพัฒนาการสติปัญญาผ่านการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และมีพัฒนาการทางสติปัญญาตามช่วงวัยด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้น โดยกระบวนการทางสติปัญญาของเด็กจะเกิดจากการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมอยู่สองแบบ คือการซึมซับประสบการณ์ และการปรับโครงสร้างสติปัญญาตามสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดความสมดุลในความคิดความเข้าใจ ขั้นของสติปัญญา สี่ขั้นก็คือ ช่วงแรกอายุแรกเกิดถึงสองขวบคือระยะที่หนึ่งเรียกว่าขั้นของการใช้ประสาทสัมผัสและกล้ามเนื้อ ช่วงอายุ สองถึงเจ็ด ปีคือระยะที่สองเรียกว่าขั้นเตรียมความคิดที่มีเหตุผล ช่วงวัยนี้แบ่งออกเป็นสองช่วงก็คือ ขั้นก่อนเกิดสังกัป สังกัปคือการนึกคิดเป็นขั้นพื้นฐานของเด็กอายุ สองถึงสี่ ปี ต่อไปเป็นขั้นการคิดแบบญาณหยั่งรู้ นึกเอง โดยไม่ใช้เหตุผล เป็นขั้นพัฒนาการของเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ปี ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี คือระยะที่สาม เรียกว่าขั้นคิดอย่างมีเหตุผลและเป็นรูปธรรม ช่วงอายุเด็กตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีขึ้นไป คือระยะที่สี่ เรียกว่าขั้นของการคิดอย่างมีเหตุผลและอย่างเป็นนามธรรม การกำหนดระยะอายุของมนุษย์ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแบ่งออกเป็นช่วงละสิบปี สิบปีแรกคือสิบปีแห่งความอ่อนแอ อายุตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี จะเป็นเด็กเล็กที่ซุกซน สิบปีที่สองเป็นสิบปีแห่งความคะนองเล่น อายุสิบปีถึงยี่สิบปี เต็มไปด้วยความพอใจในการเล่น สิบปีที่สามคือสิบปีแห่งผิวพรรณ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบปี รูปโฉมจะเปล่งปลั่งเต็มที่ สิบปีที่สี่คือสิบปีแห่งกำลัง อายุ สามสิบถึงสี่สิบปี กำลังและความแข็งแรง ขึ้นถึงขีดสุด สิบปีที่ห้าคือสิบปีแห่งปัญญา อายุ สี่สิบถึงห้าสิบปี ปัญญาเจริญเต็มที่ถึงคนที่โง่เขลาก็จะเกิดสติปัญญา สิบปีที่หกคือสิบปีแห่งความเสื่อม อายุ ห้าสิบถึงหกสิบปี จะมีความรักในการเล่น ผิวพรรณกำลังปัญญาค่อยๆเสื่อมไป สิบปีที่เจ็ดคือสิบปีแห่งความค่อม อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบปี หลังจะโก่งโดยลำดับ สิบปีที่แปดคือสิบปีแห่งความหง่อม อายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบปี กายจะคดค้อมน้อมลงเหมือนงอนไถ สิบปีที่เก้าคือสิบปีแห่งความหลงไหล อายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี สิ่งที่จดจำไว้จะเลอะเลือน สิบปีที่สิบ คือสิบปีแห่งการนอน อายุ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ดำรงชีวิตอยู่ในอิริยาบถนอน
ค่ะเราได้ดูคลิปกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งช่วงอายุ ทีนี้ท่านสมคิดคะเอ่อเราจะสามารถประยุกต์เชาวน์ปัญญาตามแนวพุทธจิตวิทยาได้อย่างไรคะ
จากภาวนาสี่ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ย จึงมีอีกธรรมะหัวข้อหนึ่งที่ควรนำประยุกต์ใช้ก็คือหลักของไตรสิกขานะไตรสิกขาเนี่ย ถือว่าเป็นหลักหรือว่าเป็นแก่นในทางพุทธจิตวิทยาก็ว่าได้เพราะว่าไตรสิกขาเนี่ยเป็นทั้งวิถีเป็นวิธี เป็นทั้งเป้าหมาย เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติหรือว่านำไปใช้เนี่ย ให้เห็นแจ้งในสัจจะหรือว่าเห็นเป้าหมายสูงสุดคือปัญญาวิมุตตินะ ไตรสิกขาเนี่ยจะมีหัวข้อทำเป็นเบื้องต้นหัวข้อที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐินะ ดังที่เราได้เห็นว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตามหลักของอิทัปปัจจยตา ตามหลักของปฏิจจสมุปบาท มีความเห็นถูกต้อง ทั้งในด้านของศีลธรรม มีความเห็นถูกต้อง ทั้งในด้านของกฎ ความเป็นธรรมชาติ มีเหตุมีผลมีความเปลี่ยนแปลงมีความสุข มีความทุกข์ ถ้ามีความเห็นถูกต้องตามหลักสัมมาทิฏฐิแล้วจะสามารถ พิจารณาแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ตามหลักของไตรสิกขาหรือว่าชาวปัญญาในด้านของพุทธจิตวิทยา อันนี้เป็นธรรมะเบื้องต้น ในการประยุกต์ใช้นะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของการนำเสนอแล้วนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ย คนเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ถึงแม้จะอยู่ใน ชั้นเรียนเดียวกันก็จะมีความแตกต่างกัน จึงทำให้มีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปด้วย ท่านสมคิดกับกุ้งคะ รบกวนขอสรุปสั้นๆในเรื่องของพัฒนาเชาวน์ปัญญาทางด้านจิตวิทยาและทางพุทธจิตวิทยานะคะ
ของทางด้านจิตวิทยานะคะ คือการพัฒนาทางสติปัญญาก็คือการพัฒนาเชาวน์ปัญญา ซึ่งมีทั้งหมดหลายมิติ นะคะ ต่างๆ คือพัฒนากายนะคะ การพัฒนาความคิดค่ะ การพัฒนาอารมณ์ค่ะ การพัฒนาสติปัญญา เชาวน์ปัญญาเป็นลักษณะเฉพาะ ของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นผลรวมของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ จิตใจนะคะ แล้วก็สัมพันธ์ถึงความสามารถในการรับรู้พัฒนาการของเชาวน์ปัญญาเกี่ยวข้องกับอิทธิพลนะคะ ของพันธุกรรมและก็สิ่งแวดล้อม
เอ่อท่านสมคิดคะ รบกวนสรุปเกี่ยวกับแนวคิดทางพุทธจิตวิทยาสั้นๆนิดนึงนะคะ
แนวคิดในด้านของพุทธจิตวิทยา เชาวน์ปัญญาคือสติปัญญาก็คือ การสามารถประยุกต์ เชาวน์ปัญญาหรือว่าสติปัญญาเนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้ทันการ พุทธจิตวิทยาเชาวน์ปัญญาเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ด้วย หลักไตรสิกขาและก็หลัก ภาวนาสี่นะ หรือว่าการหรือว่ากระบวนการ ทำให้เกิดปัญญาคือการฟังการพินิจพิจารณาและก็ไตร่ตรองเพื่อให้เกิดปัญญาเมื่อ เชาวน์ปัญญาหรือว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเกิดเนี่ย ก็จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ มากที่สุดในการดำเนินชีวิตของพวกเราในฐานะผู้ใช้ชีวิต ในโลกียปัญญานะ
ค่ะ ก็ ขอบพระคุณท่านสมคิดนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณกุ้งด้วยค่ะ และขอบคุณเจี๊ยบนะคะงั้นวันนี้เนี่ยกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามสามารถสอบถามได้ค่ะ